ศาลหลักเมืองเนาะ
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองนะสิ่งที่ที่เรามาแล้วเราต้องเราต้องสิ่งที่เราลืมไม่ได้ดิเหมือนเรามาเยือนมาเยือนบ้านเมือง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสิ่งที่เราอาศัย
ใช่ใช่ใช่
แม่นๆ
ต้องมา
ถ้าว่าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนำ FC ฝั่งไทยหลาย หลาย ๆ เด้อ ว่าไป ไปส่ำนี้ก็คุ้ม เกินคุ้มแล้ว เป็นความฝันเลยอยากมาเห็นวัดพระแก้ว แล้วก็ความฝันอีกอย่างใหญ่ก็คืออยากเข้าไป
กราบสักการะอืม
กราบไหว้ กราบสักการะบูชาวัดพระแก้ว
อ่ะจำไว้เด้ออาจจะพาไปจือเด้ออาจจะพาไป
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะพาน้องไปกราบ
อีหลีบ่
องค์พระแก้ว
รู้หน่อยจากกัน
อีหลี
มาแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขบวนไปแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
ขบวนเสร็จไปแล้ว
อ้าว คือไวแท้ข้อยละ
ตรง ตรงเนี้ยน้องทองไทย วัดพระแก้วเด้
อันนี้บ่
แมนที่มีองค์พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ด้านใน
ป๊า โอ้ ที่เห็นในคลิป เห็นในคลิปพี่โบ้แล้วก็
ส่วนส่วนพี่โบทไปถ่ายพี่โบทจะไม่บันทึกภาพองค์พระแก้วมรกตเพราะว่าห้ามบันทึกภาพ
พี่ เปีย อ๋อ ค่ะเห็น
อันนี้คือวัดพระแก้วน้องสามารถยกมืออธิษฐานตรงนี้ได้เพราะว่าพระแก้วมรกตอยู่ในใจของศาสนาชาวพุทธทุกคน
อ๋อ อ๋อ
ตรงเนี้ยน้องสามารถจะขอพรได้เด้
ตรงนี้บ่
แม่นยกมือไหว้ขอพร
โอ้ขอพรก็ได้
อธิษฐานเด้อน้องเด้อเป็นความฝันนะเป็นความฝัน เป็นความฝันของสาวลาวนะครับ สาวลาวที่มีความฝัน อาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะฮะถือว่าจิตใจนะฮะที่มีอ่าความศรัทธาต่อองค์พระแก้วมรกตนะฮะจากวัดพระแก้วนะครับฝั่งนี้คือวัดพระแก้วอธิษฐานแล้วบ่น้อง
อธิษฐานแล้ว
รู้สึกดีบ่
รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสบายใจหลาย
พระแก้วมรกตถือว่าศักดิ์สิทธิ์เด้
ค่ะ แม่น
นะอันเนี้ยอันเนี้ยคืออาจจะบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่อาจจะบอกเลยว่าสูงสุดของประเทศไทยเลยได้น้อง
โดย
ถ้าปกติแล้ว
สวยงาม
ปกติแล้วอาจจะมีนักท่องเที่ยวเต็มหมดเลยเด้
โอ้
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องสนามหลวง
ของสนามหลวง โอ้ ใหญ่เนาะ
ใหญ่บ่น้องอ่า
ป๊าโต คือมาใหญ่แท้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วเอ้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
นี่คือศาลหลักเมือง
โอ้ อันนี้บ่ศาลหลักเมือง
นี่คือศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองอาจจะบอกว่าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครก็เป็นได้เด้
อันนี้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
ก็ว่าได้
โอ้ เป็นบุญตาที่ได้เห็นแท้ๆพี่น้อง <laughs> เป็นบุญตาของสาวผู้ไทย แบบ
ที่เราจะเข้าไปด้านใน
มามา
ไป กราบ
มาไทยครั้งนี้คือว่าคุ้ม
คุ้มบ่น้อง
ดีใจ แม่นคุ้ม ได้มาส่ำนี้ก็คุ้มแล้วบ่ได้ไปทั่วไทยหรือว่าไปไปส่ำนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้ว เป็นความฝันเลยอยากมาเห็นวัดพระแก้วแล้วก็ความฝันอีกอย่างใหญ่ก็คืออยากเข้าไป
กราบสักการะอืม
กราบไหว้ กราบสักการะบูชาวัดพระแก้ว
อ่ะจำไว้เด้ออาจจะพาไปจื้อเด้ออาจจะพาไป
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะพาน้องไปกราบ
อีหลีบ่
องค์พระแก้วอีหลี
จ้าข้อยสิจื่อไว้เด้อ
เอาให้น้องจื้อไว้มาอาจจะถือให้
พี่น้องพี่น้องก็จื่อไว้เด้อ
ให้น้องจื้อไว้เด้ออาจจะพาน้องไปกราบองค์พระแก้ว
ค่ะ จ้า
อ่ะมุมนี้อาจจะถ่ายให้ นี่มุมนี้
ตอนนี้
น้องน้องทองไทย อ้ายถามจากความใจใจของน้องนะ
จ้า
น้องยืนอยู่จุดนี้ถือได้ว่าไก่องค์พระแก้วที่สุดแล้ว น้องมีความรู้สึกจังไดบ่
แม่น รู้สึกแบบ
สัมผัสได้ถึงสัมผัสได้
สัมผัสได้ถึงว่าถึงถึงในใจเลย ว่าองค์พระแก้วเพิ่นคอยอยู่ในใจมาคุ้มครองเราตลอดเลย ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ไปกราบไหว้ก็รู้สึกว่าเพิ่นอยู่ในใจเราเราตลอดเลย เพิ่นมาคุ้มครอง
โอ้ ดีใจนำน้องเนาะ
แม่นดีใจหลาย เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปในทีวีบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้มาเห็นตัวจริงเลยแบบเมื่อคือแบบหมดหน้าจอออกมาแล้วได้เลยนะเว้าจนบ่อยากถูก สวยงามใหญ่หลาย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไป
ตื่นเต้นหลาย
ไป
ไม่ค่ะ
เข้าไปประตูเลย ตอนนี้เข้ามาประตูที่ศาลหลักเมืองแล้ว
ว้าว เขามาประตูแล้วพี่น้อง
ไปทันอยู่ทันอยู่ เราจะไปศาลหลักเมืองเลย
เรามาช้าบ่
เพิ่นยังวันนั้นปิดเดี๋ยวเพิ่นปิดหกโมงครึ่ง
อ๋อ ปิดหกโมงครึ่ง เป็นบุญสาวผู้ไทยเลยพี่น้องที่ได้มาสักการะบูชา
น้องต้องถอดรองเท้าด้วยน้องเด้อ
หลักเมือง จ้า ถอดรองเท้าถอด อ่า ถอดแต่รองเท้าเหรอคะ
แมนฟังนี่น้อง เราจะถอดรองเท้าด้านนี้ด้านนอกก็ได้ด้านนอกนะอ่ะถอดรองเท้าเนาะ
ถอดอยู่นี่บ่
ถอดอยู่นี่ละไปถอดรองเท้า
นี่เห็นบ่บอลพอดให้ดูให้ก็ได้นะนี่ก็ได้นะพอตามเพิ่นเลย
เราไปเห็นแนวใดบ่
เป็นผ้าสี
นี่กันเนาะ ภาษีบ่นี่
ผ้าสีไว้ผูกด้านนอก
เราต้องเอามาผูกไว้นี่เหรอ
เพิ่นผูกตามนี่ได้นี่นี่นี่
ไปเราไปเราไปกราบศาลก่อนเดี๋ยวจะปิดก่อน
นี่กราบซ้ายนี่
อ๋อ แบบว่าบ่เคยมาแล้วก็จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่แหละ
กะเบิงเพิ่นเด้อน้องเด้อ
ค่ะ
แต่เองก็เคยมากราบหลายเทื่อแล้วนะ
แม่นบ่
ก็เอาจริงก็บ่ได้มีแบบว่าหลักปฏิบัติชัดเจนหรอกเฮ็ดตามเพิ่น
เพิ่นกราบด้านนอกน้องแล้วเอาไว้ตรงนี้เด้อนั่นน่าจะเฉพาะพวงมาลัย
อันนี้
โอ้ ลืม <laughs> อ่า อันนี้เด้
อันนั้นก็เป็นอ่าน่าจะเป็นแผ่นทอง
ทอง
พอแซ่บกับไหวกันบ่
กราบแล้วกันเดี๋ยวให้ให้น้องกราบก่อนแล้วกันเราจะกราบทีหลังไอ้พานเนี่ย
วางก่อนได้บ่
แมนแมนน้องไทยดอกไม้ต้องวางในถาดนะน้องเด้อ น้องดอกไม้วางในถาดตรงนี้ นี่เอาวางไว้ถาดตรงนี้
อ๋อ
นั่นละ
แล้วแล้วบ่
ไปขอพรเลยบ่
ยัง <laughs> สบายใจแล้วบัดนี้
สบายใจแล้วบ่
แม่น ได้ ได้สักการะบูชาหลักเมือง
ศาลหลักเมืองเนาะ
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองนะสิ่งที่ที่เรามาแล้วเราต้องเราต้องสิ่งที่เราลืมไม่ได้ดิเหมือนเรามาเยือนมาเยือนบ้านเมือง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสิ่งที่เราอาศัย
ใช่ใช่ใช่
แม่นๆ
ต้องมา
ถ้าว่าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนำ FC ฝั่งไทยหลาย หลาย ๆ เด้อ
ขอให้ศรัทธาด้วยใจแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราคิดปรารถนาเนาะอ่ากราบสักการะศาลหลักเมืองแล้วสบายใจขึ้นบ่
แม่น รู้สึกสบายใจ รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็
มีความสุขบ่
มีความสุข
มันสุขทางในสุขในใจเนาะ
ก็ สุขทางใจนี่แหละ
อืม
สุขทางใจแล้วก็สุขทางกาย เป็นบุญที่ได้มาสักการะบูชา
เป็นบุญแท้ใดเป็นบุญแท้เนาะ
เป็นบุญเป็นบุญแท้ๆ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าก่อนที่อ้ายกับอ้ายโบ้จะเล่าให้ฟังน้องบ่ฮู้ซ้ำว่ามีศาลหลักเมือง
แม่น แม่น ๆ คิดว่าอ้ายโบ้เลาเว้าซื่อซื่อนะ
อืม
บัดพอได้มาสัมผัสมาสักการะบูชาจริง ๆ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็สบายใจขึ้น อันนี้คือความรู้สึกจริง ๆ
อืม
อืม
นี่แหละศาลหลักเมืองนี่ก็เสมือนแบบว่า
บ่ บ่เคย
สถานที่ก่อนที่เพิ่นจะสร้างเมืองนี่เพิ่นก็จะต้องมีแบบว่าศาลหลักเมืองแบบนี้เนาะบ่โบ้เนาะ
ต้องมีศาลหลักเมืองแบบนี้
อ๋อ
ต้องมีศาลหลักเมืองแบบนี้เพราะว่า
อยู่อยู่บ้านเรามีแต่ มีแต่หลักบ้านเดะ
โอ้หลักบ้าน
หลักบ้านเมืองก็มีเด้
แม่น
เมืองก็จะมีศาลหลักเมือง หลักบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
หลักเมือง
โอ้แสดงว่าบ้านเราก็มีคือกัน
โอ้
มี
เพียงแต่เอิ้นบ่คือกัน
ก็หลักเมืองคือกันเด้
บ่คือคือคือ
บางคนก็
หลักเมือง
คือไปกับเจ้าคืออยู่ศรีสะเกษคือมีอำเภอหยังคือมีศาลหลัก
อ่าอันศาลหลักเมืองอาจจะเป็นอำเภอกันทรลักษ์
บ่
กัน
อ๋อ
อ้าวคือมีอีกซะต่างจังหวัดก็ซะ
ทรลักษ์ เขาก็มีเมือง
โอ้มีเมือง
เมืองกันทรลักษ์
ก็มีอีก
อันนี้เมืองกรุงเทพ
โอ
อ๋
้
เมืองกรุงเทพเมืองกันทรลักษ์เมืองสุรินทร์
อ
โอ
อ๋อ
ก็จะมีหมดเมืองพะเยาเมืองขอนแก่นแต่ละเมืองมีหมดเลยเด้
้ แต่ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะถ้าก็คนบ้านเราถ้ามาแล้วก็มีโอกาสก็มากราบสักการะมาไหว้เนาะเพื่อหยัง
แม่น
อ่ะ
แม่น
เพื่อเป็นสิริมงคลแต่ตัวเราแล้วก็ด้วยความที่เราได้มาเมืองไทยครั้งหนึ่งเนาะ
คือหลายคนจะมองข้ามนะเวลามาเที่ยวประเทศไทยแล้วลืมก่อนอันดับแรกต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
แม่นๆ อ๋อ
อืม
แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนี่ย
สาวผู้ไทยถือว่าเป็นบุญที่สุดเลยมากรุงเทพครั้งแรก
ก่อนที่เราจะเข้าบ้านเข้าเมืองเพิ่นเด้
มากรุงเทพครั้งแรกแล้วก็
หน้าเหมือนเราไปบ้านไปหาเจ้าบ้าน
อ๋อ
เข้าในบ้านแล้วก็ไปหาในบ้านก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนเป็นการบอกกล่าวบอกเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกปักรักษา
โอ
นะ
้
แม่นๆ
เป็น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 เข้าตามศอกออกตามประตู
อาเข้าตามตรอกออกตามประตู
อ๋อ
อ่า นี้ก็เป็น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 สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเนาะท่านผู้ชมนะ
อืม ครับแม่นๆๆ
อย่ามาทำแค่ว่าเออถ่ายคลิปอย่างเดียวเรามาปุ๊บเราต้องรู้และเราต้องเจียมตัวและเราต้องนอบน้อม
แม่น ๆ แม่นๆ
นะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะเอา
เจ้า ๆ สำหรับคลิปนี้ก็
นะ
ขอบใจพี่น้อง FC หลาย ๆ เด้อ แล้วก็ขอบใจอ้ายโบ้ อ้ายแจ๊บ
ยินดีน้องยินดี
ยินดีเช่นกัน
เจ้าที่มาพามา อ่า
สบายดี
พามา
มากราบมาไหว้สักการะศาลหลักเมือง
สักมากราบมาไหว้แล้วก็พามาเห็นหลาย ๆ บ่อน พามานั่งรถไฟ แบบตื่นเต้นตะลึงแรง แบบบ่เคย ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตก็แบบดีใจหลาย ก็มีความสุขหลายที่ได้มาเมืองไทยได้มาสักการะบูชา
ไป
ไป
มาสำหรับนี้ก็ถือว่า
สบายดีเนาะ
ขอบใจเด้อสบายดี
สำหรับนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อ